สวัสดีครับ <laughs> ขายดีแล้วตรงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เพิ่งจะเสร็จนี่แหละไปกินข้าวกันมาก็เดินเล่นหน่อย ครับอ๋อตั้งร้านอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> มอเตอร์โอนนะครับนี่ฮะ
คุณหมอครับคุณหมอครับแม่ คุณหมอได้ทำงานหรือเปล่าครับแม่ สอบทีคุณหมอหายใจวาบเลยครับโอ้โห
ดูร้านปลาสวยงามนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยกันนะครับ
โอ้ยนี่ปลา alligator โอ้โหปลาจระเข้ นี่เป็นร้านจัดสวนนะครับต่างๆนะครับสวยงามนะครับมีนกแก้วด้วย ต้นไม้มากมาย ร้านงานป้ายรวยๆก็ดี กล้วยไม้กระบองเพชรก็มา ไม้ผลไม้ หลาก ฤดูก็มีนะครับ มะม่วง ยาวกันไปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเด็กเล่นก็มากมายนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ สะพานสลานวิถีอยู่ด้านหน้าผมนะฮะแต่ว่าผมอาจจะเดินไปไม่ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ พาท่านผู้ชมมาดูโซนอาหารด้านหน้านะครับเส้นชายทะเลเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหเมื่อกี้เดินร้านค้ามากมายเลยนะฮะเดี๋ยวเราเน้นเส้นของกินก่อนนะครับแล้วก็ ทางขวาผมเนี่ยอาจจะไม่ไปแล้วเพราะว่ายาวมากนะครับ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายไปทาง ด้านอ่าเขาช่องกระจกกันนะครับ โอ้โหของกินเพียบเลยนะครับเนี่ยนะหมึกทะเลอาหารสดแล้วก็วัน ธรรมดาก็มีวันอ่าถนนคนเดินนะครับมาเชิญซื้อของกินแล้วมานั่งตามชายเลแบบนี้ได้นะครับแล้วไปนั่งพักผ่อนที่ อ่าสะพานสลามวิถีทางด้านนู้นนะครับนะฮะโอ้โหยาวกันมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันยาวๆเลยนะครับ ข้าวหลามนะครับไข่หมึกสด ไข่หมึกทอด ก๋วยเตี๋ยวนะครับหิวก็กินก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เฟอร์นิเจอร์นะฮะ เฟอร์นิเจอร์หลากหลายมากมายอ่ะเชิญเลยครับเปิดร้านเปิดอะไรก็มาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตกแต่งได้นะครับป๊อปคอร์นนะฮะ ร้านคุณลำไยนะครับอ่าเจออีกแล้วนะครับนี่ แล้วก็ แมลงทอด ร้อนก็กินไอติมกันนะครับ แล้วก็ร้านที่นอนนะหาที่นอน ดีๆก็มาเลือกชมก็ได้นะครับดูกันยาวๆเลย ก็อยากได้อ่ะตัวไอเนี่ยคาบีบาบาอะไรคาบีบาบ้าบาร่าเดี๋ยว น่ารักจังเลย ครับทีนี้โซน จะเป็นพวกตุ๊กตาเครื่องเล่นหยอดจับไข่อะไรประมาณนี้นะฮะ โซนด้านเล่นปลาเป้าจับไข่ มากมายนะครับอ่ะยาวกันไปทีทีเดียวนะครับ อยากได้อะไรก็เชิญมาลุ้นกันเอาครับ ปลาเป้ายี่สิบ นะฮะ
นั่งเลยครับนั่งเลยพี่
บิงโก้ นะครับ
สี่ใบห้าสิบบาทพี่ห้าสิบห้าใบครับฝากตัวเลือกได้ครับตามเรือสายครับ เชิญนั่งเลยพี่เชิญนั่งเลยไม่ไหม
โอ้ยเยอะมากอ่ะท่านผู้ชม
ใจตัวใหญ่เลยนะจ๊ะ
นี่ ลูกโป่งนำโชค ชอบลิงชอบข้างชอบตุ๊กตาอะไรก็เชิญมาลุ้นกันเอานะครับอ่ะ อาหารตามสั่งไข่มังกรไข่นกอะไรก็ว่าไป แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ขนมจีนต่างๆนะครับเสื้อเด็ก ร้านของเล่นเสื้อวินเทจกางเกง เฮฟวี่อะไรก็ว่ากันไปกางเกงลายพรางร้านอาหารเสื้อวินเทจ มากมายนะครับอ่าของเกี่ยวกับมือถือเคสต่างๆอ่านะครับ กระเป๋าเครื่องหนัง นะฮะ เสื้อ ลายสกรีนต่างๆครับเสื้อลายไทยลายอะไรก็ว่ากันไปครับน้ำหอม นะฮะ เกี่ยวกับเช็ดรถก็มีนะครับ
เท่านั้นหกร้อยเก้าสิบนะคะมีเงินไม่ถึงเจ็ดร้อยบาท
ไอศครีม
ก็ยังสามารถรับเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านได้
แอร์ทีวีตู้เย็นอ่ะเลือกเครื่องเสื้อผ้ายาวๆกันไปเลยนะครับ
และตอนนี้ทางเรานะคะก็ยังจัดในส่วนของเดิม
รองเท้า
นะคะได้ทั้งส่วนลดนะคะและยังได้
ห้าเก้า เชิญ
gift voucher เป็นนะคะสิทธิพิเศษมูลค่าสูงสุดเลยในวันนี้ตั้งแต่สอง
นะครับ โทรศัพท์ นี่เดินไม่ทั่วนะผมเดินมาแต่โหเป็นกิโลนะฮะตั้งแต่ตรงนู้นน่ะ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเอาตามเฉพาะบางจุดต่างๆนะแต่อันนี้เส้นหลักเลยเส้นถนนคนเดินเลยนะครับ ยาวมาเดินมาเกือบกิโลแล้วยังไม่ หมวกแก๊ปสวยๆ นะฮะ ครับ โอ้ยของเล่นนะรถอะนะ กิฟต์ช็อป ชุดนอน นะครับ กะละแมแม่เกดเพชรยั่งยืนขนมหม้อแกงเมืองเพชรนะครับ เวลานี้อะไรอ่ะ หมาล่าเต็มถังเอา เยลลี่แห้ง สีสันสวยสดใส นะครับ ทาร์ตไข่หอมเลยทีเดียวนะครับ ข้าวหลามโอ้โหร้านแว่นนี่ฮะอ้าวยังอยู่ ครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ข้าวหลามนะครับ พิซซ่านะครับ อันนี้โอ้โห หลากหลายอารมณ์ ลูกชิ้นนะครับ น้ำ ก๋วยเตี๋ยว ลุยสวนนะครับด้านหน้าเลย นี่ก็เป็นโซน กุ้งดอง ปลาแซลมอนยำต่างๆนะครับทะเลนะฮะ หอยนางรมนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อขนมครกนะฮะ ขนมครก เจ้านี้เลยเดี๋ยวผมจำชื่อก่อนเจ๊แขกอาหารเนี่ยฮะ ครับ สายไหมนะครับแล้วก็ขนมหม้อแกงนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านนี้อะไรนะฮะ ข้าวโพดคลุกเนยนะครับนะครับ อ่าดูกันเรื่อยๆครับน้ำส้ม นะฮะ น้ำชากาแฟโอเลี้ยงโอเยอะอ่ะเข้าไป อันนี้ขนมอะไรนะขนมต้มนะครับเฮียต้อยนะครับ ร้านนี้ก็เป็น ซูชินะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น โดนัทนะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไฟนะครับ หมูกรอบ ร้านเจตูนนะครับอ่ะซีฟู้ด ดูยาวๆลูกชิ้นปลานะครับโหเยอะมาก ดูกันไม่ทั่วถึงเลยนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นสายไหมนะครับเกาลัดนะฮะ เนกเก็ตไก่ เยลลี่ นะฮะ หอมหมูหวานนะครับอ่า ไส้กรอกอีสาน
เรามีไมค์แล้วเราเงียบเป็นสี่ชั่วโมงแล้ว
ด้านหน้าก็จะเป็นรถบัมป์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปซอยนี้กัน นะครับ ซอยอ่ะสองสามซอยเนี่ยโอ้โหแบบของนี่เยอะมากอ่ะของเต็มไปหมดเลยนะครับ เดินกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยโอ้โหเยอะ นะครับเดินจนเมื่อยจนเหนื่อยหาอะไรกิน นะครับ สวัสดีครับ โอ้โหอยู่นี่นะครับขนมบ้าบิ่นนะครับมะพร้าวนะครับ <laughs>